สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยเลยครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับค่ำคืนวันนี้มาแล้วครับ ศึกใหญ่ที่รอคอยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลเลกแรก วันนี้มี 2 คู่นะครับ น่าดูทั้ง 2 คู่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่ซานติโกเบเนเบล เรอัลมาดริดพบกับทางนั้นแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่เป็นการโคจรมาเจอกันนะครับของ 2 กุนซือที่ เอาแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์ยุโรปมารวมกันแล้วมากที่สุดนะครับ อันเชล็อตติ 4 สมัย เป๊ป กวาร์ดิโอล่า 3 สมัยด้วยกันนะครับ คู่นี้ครับ 2 ปีก่อนหน้านี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ 2 ปีที่แล้วมาดริดผ่านซิตี้แล้วก็ไปล้มลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ ปีที่แล้วซิตี้ผ่านมาดริดแล้วไปล้มอินเตอร์และคว้าแชมป์มาปีนี้เจอกันเร็วนะครับในรอบควอเตอร์ไฟนอลใครจะอยู่ใครจะไป ว่าถึงสภาพความพร้อมก่อนซิตี้ขาดไคลวอลเกอร์ว่ากันว่านี่เป็นตัวสำคัญนะครับเป็นตัวมาร์ค วินิซิอุสเลยนะครับ พลาดลงสนามไปเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บอีกคนหนึ่งที่ไม่พร้อมแน่ๆก็คือเนธานอาเก้ วันนี้ครับเป๊ปจะจัดทีมในระบบ 3 2 2 3 โอ้โหนะเป็นระบบที่ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันมองได้หลายรูปแบบมากสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพราะว่าเขาจะมีการเคลื่อนที่ เคลื่อนตำแหน่ง invert เข้ามาอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่า11คนแรกนะครับตามคาดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าวันนี้นะครับจะมีเอเดซอนนะครับที่น่าจะผ่านความฟิตลงเฝ้าเสา แล้วก็แนวรับจะประกอบด้วยเนลคานจีนะครับ จอห์นสโตนแล้วก็รูเบน ดิอาสตรงกลางมีลิโกลุยส์กับโรดรี แนวรุกนะครับ ฟิล โฟเดนจะเล่นข้างในกับเควินเดอบรอย ส่วนด้านข้างจะเป็นหน้าที่ของแจ็คกรีลิชนะครับแล้วก็แบร์นาโดซิลวาหน้าเป้าเออร์ลิงฮาลันด์นี่คือ line up ของ แมนซิตี้ตามคาดขณะที่เรอัลมาดริดไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับตัวที่เจ็บอยู่ แล้วก็ ยังไม่พร้อมลงสนามก็มีติโบกุกตัวกับดาวิดอาราบาส่วนเอแดนมิลิเตามีชื่อแล้วนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้รับโอกาสลงสนามหรือไม่แต่คาดว่าคงไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง มาดริดจะเล่นในระบบ 4-3-1-2 หรือ 4-4-2 Diamond จะมองแบบไหนก็ได้นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นอังเดรลูนินนะครับแบ็กโฟร์แบ็กขวาใช้ดานี่กาบาคานแบ็กซ้ายเป็นแฟกลองเมนดี้ คู่เซนเตอร์จะเป็นนาโชกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ตรงกลางนะครับใช้ชัวเมนี่ โทนี่โครส แล้วก็เฟเดริโก วาเวเดหน้าต่ำจูดเบลลิงแฮม คู่หน้าโรดริโก โกเอส แล้วก็วินิซิอุส จูเนียร์นะครับ นี่คือ line up ตามคาดของคาร์โล อันเชล็อตติ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางตำแหน่งนะ นักข่าวคุณอาจจะคาดถูก 10 ตำแหน่ง อาจจะผิดสัก1ตำแหน่ง อันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าวัน เนี้ยเวลาเปิดโผมาแล้วมันจะเป็นไปตามที่อันเชล็อตติพูด หรือเป็นไปตามที่สื่อคาดการเอาไว้หรือไม่ เกมนี้มองยังไง ผมมองว่า น่าจะแตกต่างจากเกมเลก 2 เมื่อปีที่แล้วที่เอติฮัดสเตเดียม เลก 2 ปีที่แล้วที่มาดริดโดนแมนซิตี้ยำขาดลอย 0-4 เรียกได้ว่าสู้กันไม่ได้แบบทุกกระบวนท่าครับแต่มาวันนี้ทีมมันเปลี่ยนไป แล้วก็ผมมองว่าในส่วนของมาดริดเนี่ยนะครับวินิซิอุส จูเนียร์ โรดริโก โกเอส ก็เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง แกร่งขึ้นอีกขั้นหนึ่ง มีประสบการณ์มากขึ้น การเข้ามาของจู๊ด เบลลิงแฮมถือว่าเข้ามายกระดับเรอัลมาดริดได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้แล้วนะครับชัวเมนี่นะครับก็อยู่กับทีมมานะครับ จนมีประสบการณ์และก็ทำได้ดีขึ้นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกามาวินก้าที่สามารถที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนได้ เฟเดวาเวเด้ยังคงเล่นได้ตามมาตรฐาน โทนี่โครสยังเล่นได้ตามมาตรฐาน ก็เรียกได้ว่ามาดริดเนี่ยมีจุดอ่อนถ้าจะมองกันจริงๆ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งของนาโช เฟร์นันเดส เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ดูว่าเลเวลในการเล่นอาจจะไม่ได้สูงมากนะอย่างไรก็ตามโดยภาพรวมมาดริดชุดนี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าปีที่แล้ว ผมมองว่าสู้กับซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวซิตี้ฟอร์มดีมาตลอดนะครับ รักษามาตรฐานได้ค่อนข้างดี แต่ปีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าบางเกม ที่มองว่าน่าจะชนะง่ายก็ฝืดก็เบียด ได้แค่นั้นนะครับ โอเคครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขายิงประตูคู่ต่อสู้แต่ละนัดเนี่ย3ลูกตลอด ซึ่งหายากมากครับที่จะมีทีมไหนทำได้แบบนี้ แต่เจอกับมาดริดที่เติบโตขึ้นมีจูดนะครับทำให้มาดริดมีทางเลือกในการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นในส่วนของเกมรุก แล้วก็เกมรับก็มีส่วนช่วยมากขึ้น น่าจะทำให้สู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกสูสี แล้ววันนี้เล่นที่เบเนเบลบ้านของเรอัลมาดริดผมมองว่ามาดริดมีเปรียบเล็กๆนะครับ โอกาสออกเสมอมี แต่ถ้าจะมีผู้ชนะ ผมฟันธงว่าจะเป็นเรอัลมาดริดให้สกอร์อยู่ที่มาดริดชนะครับ2-1